ทุกท่านเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมฮะ เราเป็น ไอ ที เนาะหรือว่าเราเป็นผู้ประกอบการ อยากจะให้คอมพิวเตอร์ที่คอยควบคุมเครื่องจักรต่างๆเนี่ย ได้รับ ระบบรักษาความปลอดภัยที่ทัดเทียมกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น แต่ว่า คอมพิวเตอร์ที่ควบคุมเครื่องจักรเหล่านี้ฮะส่วนใหญ่แล้วมักจะมีระบบปฏิบัติการที่เก่าครับ เพราะว่าเราจะต้องมีระบบปฏิบัติการที่สอดคล้องกับเครื่องจักร เครื่องจักรบางเครื่องไม่สามารถรองรับซอฟต์แวร์หรือว่าระบบปฏิบัติการที่ใหม่ได้นะครับนะหลายคนเนี่ย ไอ ที หลายคนเนี่ยย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็จะมี Windows เจ็ด Windows แปด นะครับ แล้วก็ค่อยมาเป็น Windows สิบ Windows สิบ เนี่ยมีหลายเจ้า support นะครับ แต่หลายคนเนี่ยยังไม่มีนะฮะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาก็คือจะหา Antivirus ใช้อ่ะ แต่ว่า มันไม่รองรับ Windows เก่าทำยังไงนะฮะมิหนำซ้ำนะครับ Antivirus หรือ Endpoint Security ปัจจุบันเนี่ยก็มักจะมีเรื่องของการกินสเปคครับ เวลาที่เราจะเอาไปติดตั้งกับ Handheld หรือว่า พวก device ต่างๆ ที่เป็น mobile อะครับ เป็นอุปกรณ์เคลื่อนที่ อุปกรณ์เหล่านี้ครับ มันจะมี storage ที่น้อยมากๆ ถ้าหากว่าเราเอา Antivirus ที่แบบไม่ได้ lean อะไปใช้ มันอาจจะทำให้เครื่องมือเหล่านี้มันอืดครับ แล้วก็ เกิดเรื่องของ storage ที่มันเต็มได้ อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมขอแนะนำให้พบกับนี่เลย Webroot Endpoint Security ครับ ตัวเนี้ยคือ Endpoint Security บางเบาที่สุดในตลาดและวิธีการทำงานของเขาเนี่ยก็ใช้เวลาที่รวดเร็วมากนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาละเลยความปลอดภัยนะ แต่เขาสามารถที่จะทำการสแกนนะครับ พวก malware ต่างๆเนี่ยผ่าน Cloud Base ลักษณะเนี่ยก็คือเวลาที่มีการเก็บข้อมูลนะครับ มาจาก user เนี่ยนะครับเขาก็จะเก็บเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีตัว Machine Learning เนี่ยในการตรวจสอบเขาก็จะ capture นะครับ แล้วก็ classify นะครับ แยกประเภทว่าเฮ้ยมันมีเรื่องของ contextual นะครับ หรือว่าบริบทอะไร หรือเปล่าในการที่มันจะเกิดภัยคุกคามนะครับ ก็คือดูพฤติกรรมก่อนนะครับ ดูตั้งแต่ส่วนที่เป็น ไอ พี นะครับ ยู อาร์ แอล นะครับ ไฟล์ต่างๆ แล้วก็พวก Mobile App นะครับ ก็สังเกตการในระดับพฤติกรรมเลยนะ behavior ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูเรื่องของการเชื่อมต่อว่าเป็นยังไงนะครับ ดูพฤติกรรมต่างๆ ตลอดมานะครับ ว่าเฮ้ยมันเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆไหมอย่างเช่น มีการเข้ารหัสไฟล์อะไรหรือเปล่านะครับ มีการแตกตัวไปยังเครือข่ายอื่นๆ หรือเปล่านะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราจะส่งข้อมูลไปยังในส่วนของ Threat Intelligence ของเราด้วยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Byte Cloud นะครับ ตัวนี้ก็จะคอยตรวจสอบนะครับว่าเฮ้ยไฟล์ต่างๆ นอกจากที่เรา เอาตัว contextual analysis มาตรวจสอบแล้วเนี่ย ไฟล์ต่างๆ มันยังมีพฤติกรรมที่มีแนวโน้มที่จะหลบหลีกการตรวจจับไหมนะครับ เราก็จะตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราจะมีเทคโนโลยี partner นะครับ Endpoint Security ทุกแบรนด์นะครับ เขาจะมีการ co กับเทคโนโลยี partner ที่มีหลากหลายเจ้านะครับ ซึ่งเรามีตัวเทคโนโลยี partner เนี่ยล้านข้อมูลนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าเราเนี่ยมีโครงข่ายนะครับในการตรวจสอบความปลอดภัยที่ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็อย่าลืมว่าเราทำงานทั้งในส่วนของการตรวจสอบบริบทนะครับ การใช้ เอ ไอ เข้ามาตรวจสอบพฤติกรรมของไฟล์นะครับ ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยข้อมูลเนี่ยถือว่าเราทำได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับ แก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับ ก็ Webroot เนี่ยจริงๆ เขาจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Evasion Shield นะครับ ก็คือการตรวจสอบพวก malware ที่มันมีการหลบหลีกได้เนี่ยครับ จุดเด่นที่ทำให้ Webroot เหมาะสมกับโรงงานนะ ผมขอข้ามมาพูดในภาพรวมก่อนนะ ก็คือเล็กมากกว่า ห้า เอ็ม บี นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัวซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยไม่ไปกระทบนะครับต่อการประมวลผลต่างๆของซอฟต์แวร์หรือว่าเครื่องจักรนะครับอ่าก็คือบางทีเนี่ย Antivirus หลาย ๆ เจ้าเนี่ยเวลาที่เขาทำงานจริง ๆ เนี่ยเขาจะมี การใช้ทรัพยากรที่เยอะมาก เวลาที่มีการสแกนไวรัสหรือว่ามีการทำงานของ ระบบของเราเนี่ยก็ยิ่งน้อยไปไปด้วยนะฮะตามมาด้วยข้อ สอง ครับ เพราะว่าเรามีการอัปเดตนะครับ Cloud Machine Learning นะครับ โดยที่ไม่ต้องรอ Signature นะครับ ปกติเราจะเอา Signature มาเก็บเอาไว้อยู่ในเครื่องเรานะครับ ซึ่งมันทำให้ Storage เต็ม แล้วก็เวลาเราใช้อุปกรณ์ที่เป็น mobile เนี่ย Storage มันน้อย ยิ่ง Storage น้อย ไฟล์ใหญ่ อันเนี้ยยิ่งเกิดปัญหานะครับ ของเราเนี่ยเป็น Cloud Based Endpoint Security นะครับ เวลาที่เราจะทำการเช็ค Signature เนี่ย เราจะใช้ระบบ Cloud ของเราในการตรวจเช็คนะครับ อ่า ก็คือทำได้แบบ lean lean อ่ะ ไม่ต้อง เปลืองทรัพยากรมากนักนะครับ แล้วข้อสามนะครับ ข้อดีก็คือเรามีระบบหลายชั้นครับ อ่า เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของอ่า Shield Evasion นะครับ ก็ตัวของเราเนี่ยจะเป็นรูปแบบของ Multi Shield Protection นะครับ เล่าก่อนนะ อย่างแรกคือเรามีตัว Real Time นะครับ ก็คือมีตัว Cloud Machine Learning เนี่ยในการตรวจสอบอพฤติกรรมนะครับ แต่ก่อนที่จะตรวจสอบพฤติกรรมเนี่ย เรามีเรื่องของการตรวจสอบด้วย contextual นะครับ หรือว่าตามบริบทว่าเฮ้ยมันส่อแววจะดีจะร้าย หรือส่อแววที่จะดูเหมือนว่าจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับระบบเราหรือเปล่านะครับก่อนที่เราจะมาตรวจสอบผ่าน real time cloud machine learning เรานะครับเนี่ยสองชั้นเลยนะอ่าสามดูจาก behavior ก็คือจากพฤติกรรมนะครับ ร่วมด้วยนะ ซึ่งตัวอ่า Byte Cloud ของเราเนี่ยท้ายครับ Evasion Shield นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับ พวกไฟล์ต่างๆ ที่ชอบหลบหลีกครับอ่าคือพฤติกรรม อันเนี้ยส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือ Malware ที่ดีผมชอบพูดคำนี้นะ มักจะไม่แสดงตัวตั้งแต่ทีแรก อันนี้ถือว่าเป็นระดับพฤติกรรมของการตรวจสอบเนาะแต่ว่า evasion เนี่ยก็คือ ตั้งใจหลบหลีกเลยนะครับ ซึ่ง Webroot เนี่ยเราจะมี ตัวระบบนะครับในการตรวจสอบนะครับ ไปยังสคริปต์ที่แฝงตัวนะครับ ที่รอทำร้ายระบบของเรานะครับ เราก็จะตรวจสอบเจอในส่วนนั้นนะครับ ใครหลบหลีกเนี่ยไม่รอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการของ malware อีกขั้นหนึ่งนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถที่จะ ชอนไชหลบหลีกเราได้แล้วนะครับ ข้อที่สี่นะครับฟีเจอร์เนี่ย ของเราก็จะมีเรื่องของ isolation นะครับ แล้วก็ process tree virtualization นะครับ คือมันคือระบบที่เอาไว้คัดแยกกรณีที่เราถูก malware โจมตีนะครับสมมุติว่าเครื่องจักรในลายผลิตเนี่ยเรามีประมาณอ่าสามสิบลายนะครับ โจมตีลายที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เราก็จะทำการ isolation นะครับ คัดแยก ระบบออกไปนะครับ ซึ่งจริงๆ Webroot เราจะมีการฟื้นฟู แล้วก็มีการ จัดการเรื่องของ malware อยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะช่วยให้ malware เนี่ยมันไม่ไปติด ยังลายผลิต ลายอื่นๆด้วยนะครับข้อที่ห้านะครับ เรามีการจัดการผ่าน Cloud Console นะครับ ก็คือระบบของเราเนี่ย เราจะมีตัว Console Management นะครับ เอาไว้จัดการศูนย์กลางครับ กรณีที่ท่านผู้ชมเนี่ยมีโรงงานนะครับ แล้วก็โรงงานเนี่ยแยกเป็นหลายส่วนนะครับ เราเอา Console Management เนี่ยมาคอยจัดการง่ายๆเลยครับก็คือ สร้าง Account หนึ่ง Account นะครับ ไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์นะครับเดี๋ยวนี้ Endpoint ไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ให้กับตัว Console Management นะครับ เราเอา Webroot เนี่ยที่อยู่บน Cloud อยู่แล้วเนี่ยมาคอยมอนิเตอร์นะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยจะมี เครื่องคอมพิวเตอร์หลักร้อยหลักพันเครื่องเนี่ยเราก็สามารถที่จะ management นะครับ สร้าง schedule ในการสแกนนะครับ หรือว่าคอยตรวจสอบ threat คอยตรวจสอบ malware ที่ถูกโจมตีนะครับ หรือว่า malware ที่เรากำลัง quarantine เขาอยู่ตอนนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ Solution นี้เหมาะกับใครล่ะนะครับ ก็แน่นอนครับ เหมาะกับ คนที่มีอุปกรณ์หลากหลายครับ อย่างเช่นพวก Handheld พี ซี Server หรือว่าคนที่ มีการใช้ซอฟต์แวร์ พวก ดับเบิลยู เอ็ม เอส นะครับ อี อาร์ พี เอ็ม อี เอส พวกนี้นะครับ รวมไปถึงระบบที่เป็น ไอ โอ ที แล้วก็ ไอ โอ ที ในโรงงานนะครับ ผมหมายถึงว่าตัวเนี้ยมันจะคอยป้องกันคอมพิวเตอร์ที่เป็นตัวควบคุมนะ อ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะโดนมาแวร์มาจากคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมเหล่านี้แหละ ก่อนที่มันจะไปเข้าระบบอื่นๆนะครับ อย่างเช่น มันอาจจะส่งต่อมาแวร์ไปยังระบบการไปยังฝ่ายการเงิน ไปยังฝ่าย ไอ ที ไปยังฝ่ายเซลล์นะครับ ก็ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะป้องกันมาแวร์ในส่วนนั้นได้นะครับอ่าต่อไปนะครับเราก็ เหมาะกับคนที่มีการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าระบบปฏิบัติการเก่าๆครับ อย่างที่ผมบอกนะ Webroot เราสามารถที่จะป้องกัน malware แล้วก็สามารถใช้ควบคู่กันกับ Windows เก่าๆ อย่างเช่น Windows เจ็ด Service Pack หนึ่ง ผมไปเช็คมาแล้วว่ามันสามารถทำได้นะครับ Patch สอง Patch สาม ทำได้ สามสิบสอง หกสิบสี่ บิตทำได้หมดนะครับ ดังนั้นเครื่องจักรเก่าๆ อยากจะได้ตัว Endpoint Security ที่เพิ่มความปลอดภัยให้กับเครื่องจักรในโรงงาน ตัวเนี้ยเหมาะมากๆนะครับ เพราะว่ารองรับระบบเก่า น้ำหนักเบา แล้วก็สแกนใช้ทรัพยากรน้อยมากๆนะครับ ตอนสแกนเนี่ย ความรู้สึกของคนใช้นะ รู้สึกเหมือนแบบ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ไม่ได้สแกนด้วยซ้ำนะครับ แต่ความจริงคืออ่าตัว Endpoint เรากำลังทำงานอยู่อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยนะครับ ก็อันนี้จะเป็น อีก Solution หนึ่งครับที่เหมาะสมกับการใช้งานในโรงงานนะครับ ใครที่อยากจะลองทดลองใช้นะครับ Optimus เรามีตัว Trial นะครับ แล้วก็สามารถทดลองใช้ได้ สามสิบ วันนะครับ ยังไงถ้าหากทุกๆท่านนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้สนใจกับ Solution Network Network Security หรือ ไอ โอ ที นะครับ สามารถติดต่อเรา Optimus ได้ทุกช่องทางได้เลยนะครับ ก็ อี พี นี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามพวกเราครับ สวัสดีครับ